เธอเธอเรามีอะไรจะถาม ถ้าเราเดินจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ การกระจัดเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด การกระจัดเท่ากับเจ็ดเมตร งั้นเราถามเธอกลับมั่ง ถ้าเราอยู่ตรงนี้ แล้วมาอยู่ตรงนี้ การกระจัดจะเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก การกระจัดเท่ากับหกเมตร แล้วถ้าเราเดินทางจากจุดนี้ ไปถึงจุดนี้ ระยะทางเท่ากับกี่เมตร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ระยะทางจะเท่ากับสิบห้าเมตร แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ระยะทางจะเท่ากับกี่เมตร
ระยะทางก็จะเท่ากับการกระจัดก็คือหกเมตร